สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำนะครับ หรือบ้านสบรวกนะครับ ของอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับ ดินแดนสามแผ่นดินนะครับ ไทย ลาว และก็เมียนมาครับ วันนี้โอกาสดีพาท่านมาที่สามเหลี่ยมทองคำ มาดูสภาพการว่าสามเหลี่ยมทองคำวันนี้นะครับ โดยเฉพาะจุดผ่านแดนนะครับ ว่ามีสภาพเป็นเช่นไร หลังจากที่เราได้รับข่าวคราวเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ที่บริเวณคิงส์โรมันนะครับ ซึ่งจุดผ่านแดนแห่งนี้ถือเป็นจุดผ่านแดนถาวรนะครับ ซึ่งทุกๆ ประเทศนั้นนะครับ สามารถที่จะผ่านแดนถาวรยังจุดแห่งนี้ได้นะครับ เราก็มาดูสภาพโดยทั่วไปของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ โดยเฉพาะบริเวณหน้าด่านนั้น การข้ามแดนนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็สภาพการโดยทั่วไปของจุดผ่านแดนถาวรแห่งนี้นะครับ ว่ามีสภาพการคึกคักไหมนะครับ หรือว่าเงียบเหงากันอย่างไรนะครับ ซึ่งจากสถิติในแต่ละวันทราบว่าหลังจากที่มีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปแล้ว ก็ทำให้บริเวณจุดผ่านแดนดังกล่าวนะครับ ก็มีคนผ่านแดนน้อยลงนะครับ จากวันหลายร้อยก็แค่เหลือวันละ 100 กว่าคนเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวเราจะสังเกตเห็นว่านะครับ สามเหลี่ยมทองคำนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นดินแดนถึงสามประเทศก็ตามนะครับ แต่ก็มีการข้ามไปข้ามมาของคนไทยและคนลาวนะครับ โดยเฉพาะคนจีนนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่ามีปริมาณการข้ามแดนนั้นน้อยลงนะครับ ครับ เราไปดูส่วนอื่นๆ อีกครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นสภาพของตัวของบ้านสบรวก หรือที่เรารู้จักกันดีก็สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ก็คือสภาพโดยทั่วไปนะครับของสามเหลี่ยมทองคำวันนี้ครับ วันนี้ก็วันที่ 3 ธันวาคมนะครับ ซึ่งก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่าวันนะครับ ก็จะสิ้นปี 2567 หรือปี 2024 แล้วนะครับ เราก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะครับ ปี 2500 นะครับ 68 นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ หรือบ้านสบรวกนะครับ ซึ่งก็ตัวบ้านสบรวกแห่งนี้นะครับ ก็จะตั้งห่างจากอำเภอเชียงแสนนะครับ มาทางทิศเหนือนะครับ ก็ประมาณ 9 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจากจุดนี้เราสามารถเดินทางไปที่อำเภอแม่สายนะครับ อีกประมาณ 30 กว่ากิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็วันนี้ก็ถือว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ เราก็มาดูบรรยากาศสภาพการค้าการขายการท่องเที่ยวของสามเหลี่ยมทองคำว่าบรรยากาศก่อนสิ้นปี 2567 นี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เข้าสู่ฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณร้านค้านะครับที่จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็มองเห็นรถเมล์ที่นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้วนะครับ อากาศก็คงจะเริ่มร้อนอาจจะยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากนักนะครับในช่วงเที่ยงนี้นะครับ ก็นี่ก็คือสภาพโดยทั่วไปนะครับ ก็เป็นบริเวณจำหน่ายศูนย์จำหน่ายของที่ระลึกผ้าพื้นเมืองต่างๆ แล้วก็เป็นที่จอดรถการจับจ่ายนะครับซื้อขายหรือแหล่งช้อปปิ้งของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณพระใหญ่นะครับ ซึ่งก็เป็นที่จอดรถจุดถ่ายภาพต่างๆนะของนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาที่จอดรถนะครับ แล้วก็เดินชมสภาพโดยทั่วไปของตัวสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ในสภาพการของวันที่ 3 ธันวาคมก็คือว่าเป็นวันใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ 20 กว่าวันก็จะสิ้นปีครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้พาท่านนะครับ ไปชมยังสถานที่ต่างๆ ของสามเหลี่ยมทองคำครับ ครับนี่ก็เป็นสภาพโดยทั่วไปของสามเหลี่ยมทองคำวันนี้นะครับ วันที่ 3 ธันวาคมนะครับ 2567 นะครับ ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งประเทศเมียนมานะครับ ซึ่งก็จะมีน้ำรวกหรือน้ำสายนะครับ ไหลออกตรงนี้นะครับ จึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ได้ชื่อว่าบ้านสบรวกนะครับ ก็เป็นปากน้ำรวกไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งฝั่งที่เราเห็นฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของคิงโรมันนะครับ หรือชื่อเป็นทางการก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำนะครับ ก็เป็นอาณาจักรของเจ้าเหวยนะครับ ที่มีการเช่านะครับประมาณ 90 กว่าปีนะครับ ที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นบริเวณริมน้ำโขงนะครับ ติดกับฝั่งทั้ง 3 ประเทศเลยนะครับ บริเวณทั้งจุดนี้นะครับก็จะเป็นที่บรรจบทั้ง 3 ประเทศนะครับ ที่เราเห็นส่วนพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ขณะนี้ก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นฝั่งของประเทศเมียนมานะครับ ฝั่งที่อยู่ด้านขวามือนะที่เราเห็นฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ ซึ่งดินแดนแห่งนี้เราจึงเรียกกันว่าสามเหลี่ยมทองคำหรือ Golden Triangle นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูบริเวณอื่นๆนะครับ ในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำนี้ว่าวันนี้นะครับท้ายปี 2024 นั้นมีสภาพเป็นอย่างไรครับ ก็ตามกันไปครับ ครับนี่ก็เป็นจุดเช็คอินหรือจุดถ่ายภาพของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ใครที่มาท่องเที่ยวยาม บริเวณนี้แล้วนะครับ ก็จะถือโอกาสมาเช็คอินจุดแห่งนี้ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว จากประเทศจีนนะครับ ซึ่งเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยม ที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายภาพนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึก นะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็ ไปท่องเที่ยวหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงราย และถือโอกาสมาเยี่ยม ที่สามเหลี่ยมทองคำด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราพากันไปดูจุดอื่นๆอีกนะครับ ครับฝั่งที่อยู่ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าร้านจำหน่ายนะครับของที่ระลึก นะครับ สินค้าพื้นเมืองผ้าพื้นเมืองนะครับ ก็มีหลายสิบร้านนะครับที่จำหน่ายรอรับ นักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเยือนสามเหลี่ยมทองคำ หรือที่เรารู้จักกันก็คือสบรวกนะครับ ก็ขณะนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนักนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็อากาศยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูสภาพร้านค้าโดยทั่วไปนะครับว่า มีสภาพการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็สภาพ โดยทั่วไปของสามเหลี่ยมทองคำในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรา เดินไปดูร้านค้าจำหน่ายของที่ระลึกกันครับ ก็ตามกันไปครับ ครับนี่ก็เป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านจำหน่ายผ้าพื้นเมือง นะครับ เครื่องดื่มนะครับ เครื่องเงินนะครับ กระเป๋าที่ระลึกซึ่งเป็นของพื้นเมืองหมดเลย นะครับนี่ก็เป็นจำหน่ายพวกผ้าพื้นเมืองต่างๆนะครับ เสื้อ สามเหลี่ยมนะครับ ก็ใครที่มาเที่ยวก็สามารถที่จะหา ของติดไม้ติดมือไปได้นะครับ นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศโดยทั่วไปของ สามเหลี่ยมทองคำในวันนี้นะครับ ในวันที่ 3 ธันวานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ เริ่มเข้ามาเที่ยวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับ ช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ในปีนี้นะครับ ก่อนที่จะสิ้นปี 2024 ครับนี่ก็เป็นร้านจำหน่ายพวกเครื่องเงินต่างๆนะครับมีเครื่องเงินทุกอย่างจำหน่ายรอรับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็เดินไปดู ส่วนอื่นๆอีกนะครับ ในบริเวณพระใหญ่ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยว เริ่มลงรถนะครับ เข้ามาท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณพระใหญ่3แผ่นดินนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมทองคำเลยนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับสูงใหญ่นะครับ ตั้งอยู่บริเวณของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาถ่ายรูปเข้ามาสักการะกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ สามเหลี่ยมทองคำเลยนะครับ นี่ก็เป็นพวกรถนักท่องเที่ยวนะครับที่ เข้ามาจอดแล้วก็ กำลัง ข้ามถนนกันนะครับ เพื่อมาซื้อ สิ่งของต่างๆที่เป็นของที่ระลึกนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของสามเหลี่ยมทองคำในวันนี้นะครับ ก่อนสิ้นปี 2024 นะครับครับวันนี้ก็วันที่ 3 ธันวาแล้วนะครับ ตามกันไปดูส่วนอื่นๆอีกครับ วันนี้ก็จะเป็นบริเวณ สัญลักษณ์ตุงนะครับ ซึ่งก็ออกแบบโดยอาจารย์ เฉลิมชัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของทางภาคเหนือเรานะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีช้างด้วยนะครับ ซึ่งด้านบนช้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเชียงรายเรานะครับ นั่นก็คือการจำลองของพระธาตุ ที่อำเภอแม่สายนะครับ ก็คือพระธาตุดอยตุงนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยทั่วไปที่บริเวณ ตุงนะครับ ซึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณในสามเหลี่ยมทองคำในวันนี้นะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณริมฝั่งโขงนะครับ ของสามเหลี่ยมทองคำวันนี้นะครับ วันนี้เราก็เห็นเรือ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่กำลังมาเทียบท่าที่โป๊ะนะครับ ที่บริเวณจุดจอดเรือท่องเที่ยวของ สามเหลี่ยมทองคำวันนี้นะครับ ซึ่งจากจุดนี้นะครับท่านสามารถที่จะ ล่องเรือชมโขงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือช้าหรือว่าเรือเร็วนะครับ ซึ่งก็ มีบริการนะครับให้สำหรับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่อยากจะชมโขงทั้ง 3 แผ่นดินนะครับ ซึ่งตึกรามบ้านช่องที่ท่านเห็นฝั่งโน้นนะครับ นั่นก็เป็นดูไบ ในลาวนั่นก็คือ เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำนะครับ ที่เราเห็นนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับของ การท่องเที่ยวบรรยากาศท่องเที่ยวนะครับ ก็เห็นนักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำเรือเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือท่องเที่ยวนะครับที่กำลังมาจอด เทียบท่าที่โป๊ะ ของการ ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือน ของการท่องเที่ยวนะครับ เป็นช่วงไฮซีซั่นแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มเข้ามาท่องเที่ยวในเขตของจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ นี่ก็ทำให้การค้าการขายเศรษฐกิจของพี่น้องนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวด้วยนะครับ ซึ่งก็โดยเฉพาะฝั่งเมียนมาตอนนี้ยังไม่เปิดการข้ามแดนนะครับ นี่เราก็จะเห็นเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่ท่องเที่ยวในลุ่มน้ำโขงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังอาจจะขึ้นจากเรือแล้วก็เข้าฝั่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสภาพโดยทั่วไปของ การท่องเที่ยวนะครับของสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีของฤดูกาลเริ่มต้นของการท่องเที่ยวนะครับครับ เราก็ถือว่าการท่องเที่ยวนั้นนะครับทำรายได้ให้กับประเทศไทยเรามากนะเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนอื่นๆอีกนะครับ ในบริเวณของสามเหลี่ยมทองคำครับตามกันไปครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็เห็นรถบัสที่พานักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาจอดบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ที่บริเวณนี้ก็เป็นที่ สำหรับ ลงเรือท่องเที่ยวด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าลงเรือสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ บริเวณนี้นอกจากจะเป็นที่จอด รถบัสของนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ยังเป็น บริเวณที่จำหน่าย ของที่ระลึกนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ซึ่งก็หลังจากที่นักท่องเที่ยว ได้มาจอดรถแล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้อ สินค้าต่างๆนะครับ ที่เป็น ของที่ระลึกของทางภาคเหนือนะครับ ก็เป็นฝีไม้ลายมือสินค้าโอท็อปนะครับ ที่ทำ จากฝีมือนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ บริเวณที่จอดรถของสามเหลี่ยมทองคำครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถ ตู้รถปิกอัพสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวและจอดรถบริเวณนี้นะครับ ก็ย่านนี้ก็ยังเป็นย่านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ เราก็เห็นรถนักท่องเที่ยวขวักไขว่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวของ ฤดูการท่องเที่ยวในปีนี้นะครับ ก่อนจะสิ้นปี 2024 นะครับ ในการที่จะเริ่มต้นปี 2025 ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการท่องเที่ยว เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นอีกนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินหรือจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีศาลาพักคอยสำหรับการชมโขงนะครับ แล้วก็จุดถ่ายภาพสำหรับการเช็คอินนะครับ ก็มีการแขวนโคม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางภาคเหนือนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดู ส่วนอื่นๆอีกนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับของสามเหลี่ยมทองคำในวันนี้นะครับ วันที่ 3 ธันวาคมนะครับ 2567 นะครับ ก่อนจะสิ้นปีนะครับ ซึ่งเหลืออีกประมาณ 20 กว่าวันก็จะสิ้นปี 2567 หรือปี 2024 แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มปีใหม่ในปี 2025 นะครับ นี่ก็สภาพการท่องเที่ยวนะครับ ในลำน้ำโขงนะครับเนี่ยเราก็เห็นเรือท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ขวักไขว่กันพอสมควรนะครับ ท่านที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ก็หาโอกาสมา แวะเวียนนะครับ มาเที่ยวที่ อำเภอเชียงแสนนะครับ ดินแดน 3 แผ่นดินนะครับ ทั้งประเทศไทย ประเทศลาว แล้วก็ประเทศเมียนมานะครับ ก็ถือว่าการท่องเที่ยวนั้นนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้ นะครับ ให้กับ บริเวณแห่งนี้เป็นจำนวนมากนะทำให้ผู้คนนะครับมีอาชีพทำมาหากินเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่ครับ ก็สำหรับ ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามนะครับ ตึกรามบ้านช่องใหญ่โตนั้นนะครับ ก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำนะครับ ซึ่งเราก็สามารถผ่านแดนได้นะครับ บริเวณจุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ซึ่งจุดผ่านแดนแห่งนี้นะครับ ก็สามารถที่จะข้ามแดนได้ทุกๆประเทศนะครับ โดยใช้หนังสือเดินทางก็คือพาสปอร์ตนะครับ ท่านก็สามารถเดินทางได้ ถ้าท่านไม่มีพาสปอร์ตท่านก็สามารถไปทำ border pass หรือเอกสารผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ณ ที่ว่าการอำเภอเชียงแสน ก็คนละ 35 บาทนะครับ แล้วก็ท่านก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการข้ามด่านนะ ซึ่งเวลาท่านข้ามด่านก็จะไปบริเวณนี้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ทางคิงโรมันก็จะทำท่าเรือแห่งใหม่ ที่ทำการท่าเรือแห่งใหม่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอ่อ่าพอสมควรนะครับ ครับ นี่ก็คือบรรยากาศการท่องเที่ยวในวันนี้ที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ดินแดนแห่งสามประเทศนะครับ ไทย ลาว แล้วก็เมียนมานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai channel นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่องที่พาท่านเยี่ยมชมนะครับเมืองชายแดน พาดูวัฒนธรรมนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ การค้าการขายต่างๆ ของเมืองชายแดนนะครับ ความเคลื่อนไหวของข่าวคราวต่างๆ ของเมืองชายแดนนะครับ ทั้งประเทศไทย ประเทศลาวนะครับ ที่อยู่ลุ่มน้ำโขงนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ